สวัสดีครับคุณผู้ชม มื้อนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล มาเห็นเพิ่นขายบักตาลครับคุณผู้ชม มาเบิ่งหน่อยครับ สวัสดีครับพ่อค้าแม่ค้าครับ
ครับ
เพิ่นขายบักตาลอยู่นี่ นี่ บักตาลเพิ่นนี่อย่างงามเลย หน่วยพอดีกินเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ ครับ
ขายจังใดครับนี่ในถุงเนี่ย
35 สามถุง 100 จ้ะ
อ๋อ มันมีสามอันนี่ 35 บาทบ่ ถุงหนึ่งนี่บ่ 35
35 ค่ะ
อ๋อ หมายความว่านี่ครับ อันนี้ 100 นี่ หิ้วหนึ่งนี่ 100 อ๋อ หิ้วละ 100
ค่ะ
หิ้วละ 100 นี่นะ คุณผู้ชมก็เบิ่งบักตาลเพิ่นนะครับทุกคน ไปขึ้นมาแต่ไสครับช่วงนี้บักตาลเนี่ย
แถวบ้าน
แถวบ้าน บ้านไหนล่ะครับ
นี่ละ บ้านหัวขัวนี่
บ่ เอามีต้นตาลอยู่บ่ครับแถวนี้
มี
ผมนึกว่าแต่พุ่นทั้งอุทุมพรที่ว่าปลูกหลายๆ ออกไปทางวัดป่าพิมลมังคารามพุ่นแหม
อ๋อ อยู่แถวเฮานี่นะ
แถวเฮาก็มีคือกันบ่ครับ ปลูกไว้เองบ่ครับ หรือว่ามันอยู่ในธรรมชาติบักตาล
อยู่ธรรมชาติ ไปหาซื้อต้นมันไว้
อ๋อ หาซื้อต้นไว้ บัดเวลามันได้หน่วยเฮาก็ไปขึ้นเอา
เวลาก็ไปเก็บเลย
ขึ้นเองเลยบ่ครับเนี่ย
เต้าขึ้นแล้วสอยอย่างเดียว
โอ้ โทษเด้อครับเด้อ เฮาไปเหมาเพิ่นนี่ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่เฮาเหมาแพงปานใด เหมาแพงบ่
ต้นละ 500
ต้นหนึ่ง 500 โอ้ ก็ราคาเอาการอยู่เนาะ ต้นละ 500
ปลาละ 6-7 พันอยู่แล้ว
ครับ เหมาไว้เลยบ่ครับ บัดยามมันออกหน่วยเฮาจังค่อยมา
เหมาปีกันเลย ลางหม่องก็
เหมาเป็นปีเลยบ่ครับ
ครับ 3 ปีเลย
โอ้ ข้ามไปเลย ข้าม 2-3 ปีเลยบ่ครับ การเหมาไว้เนี่ย
ของโรงเรียนของสาธารณสุขเขาก็เหมา เห็นเป็นเงินก้อนให้เด็กน้อยเลยนะ
เหมาเป็นเงินก้อนให้เด็กน้อยเลย
เด็กน้อยเป็นค่าอาหารเด็กน้อยไปเลย
ค่าอาหารเด็กน้อยแถวนั้นละวันเถอะ
ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม มันขายอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลครับ นี่อยู่ลานจอดรถเลยนะครับ
เจ้าเดียวแล้ว
ลานจอดรถในหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล เพิ่นว่ามีเจ้าเดียวเลยเพิ่นว่า
ขายของตามสั่ง
ครับ อันซ้ำนี่นี่กำลังพอกินแม่นบ่ครับนี่ พอดีกินบ่ครับนี่
ครับ
ช่วงนี้พอดีกินเลย นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ นี่เพิ่นขายถุงละ 100 ครับ มันมีสามแพ็คอยู่ในข้างในนี่ครับ 100 บาทครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ